ใครที่ไม่ชอบการละลายน้ำแข็งเบื่อกับการทำความสะอาดตู้เย็นนะคะ แอปพูดเลยว่าหลังนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆค่ะ นี่คือตู้เย็น Side by Side ของ LG ขนาด 18.3 คิว ใหญ่มาก เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน ระบบของเขาเป็น Smart Inverter ทุกคนประหยัดไฟแล้วก็ทำงานเงียบมากๆ ไฟส่องสว่างเป็นหลอด LED สวยๆ แบบนี้เลย กระจายแสงลงมาด้านล่างสุด เป็นระบบ Multi Air Flow นะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวากระจายความเย็นทั่วถึงรอบทิศทางทุกๆ ชั้นเลยเพื่อนๆ ที่สำคัญนะ ตัวนี้นะคะเป็น Total No Frost ไม่ต้องละลายน้ำแข็ง เป็น Automatic Defrost นั่นเอง เวลาหยิบของหยิบทีละฝั่งได้ทุกคนฝั่งซ้ายมือ ทั้งหมดนี้คือช่อง freeze นะคะ หรือว่าช่องแช่แข็งทั้งหมดเลย จะแช่อะไรที่เป็นของแช่แข็งได้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่ชั้นบนลงมาถึงชั้นล่างมีกล่องสำหรับใส่ของแบบนี้ให้เพื่อนๆใส่เนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ ถอดออกไปล้างทำความสะอาดได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย เป็นลิ้นชักนะคะ ดึงลิ้นชักออกมาแบบนี้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆกระจกทุกชั้น เป็นกระจกชั้นวางนิรภัยทุกชั้น มีกล่องนะคะสำหรับทำน้ำแข็งอัตโนมัติมาให้ด้วยนะคะ ใส่น้ำแข็งได้ทำน้ำแข็งวันต่อวันได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะนี่เวลาเราจะหยิบน้ำดื่ม ให้เปิดฝั่งนี้ฝั่งเดียวเพื่อนๆน้ำดื่มนะคะจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นผักเป็นผลไม้เป็นน้ำดื่มอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ผักไม่เป็นเกล็ดนะคะ ผลไม้ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง เรียกได้ว่าปลอดภัย น้ำดื่มนมโยเกิร์ตอะไรพวกนี้อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยเพื่อนนะคะ จะมีป้ายประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 3 ดาวเต็มๆแบบนี้เลยทุกคน ค่าไฟต่อปีคือ 2,700 บาทนะคะ ถ้าตกเฉลี่ยต่อเดือนจะอยู่ที่ประมาณ 225 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ประหยัดมาก ขยับลงมานิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้นะคะเป็นโหมดการปรับการใช้งานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้แบบนี้เลยทุกคนแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ทางฝั่งซ้ายนะคะ จะติดลบเสมอนะทุกคน ฝั่งซ้ายที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือช่อง freeze ตัวนี้ค่ะ ติดลบนะคะ 18 องศา แล้วก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ทุกคนนี่ค่ะ 2-8 องศาเซลเซียสค่ะทุกคน นะทางด้านขวานะคะ ปรับอุณหภูมิได้ 2-8 องศาเซลเซียสแบบนี้เลยค่ะที่จะกดล็อกหน้าจอกดค้างไว้3 วินาทีก็จะเป็นการล็อก ตัวนี้เป็นชายล็อกนะคะ เพื่อไม่ให้น้องๆมากดเล่นนั่นเอง แต่ว่าการเปิดประตูตู้เย็นยังเปิดได้ปกตินะทุกคน แม้ว่าเราจะกดล็อกแล้วนะคะ การเปิดประตูตู้เย็นเนี่ยเปิดได้ปกติ หลายคนจะเข้าใจว่าอ้าวกดล็อกแล้วทำไมเปิดประตูเย็นได้ ไม่ได้ล็อกประตูนะคะ หมายถึงว่าล็อกโหมดการปรับการใช้งานนั่นเองสวยงามแบบนี้เลยทุกคน ปิดมาให้ทุกอย่างแล้วคือไม่มีช่องสำหรับเทน้ำทิ้งใดๆทั้งสิ้นนะ ลืมภาพความทรงจำตู้เย็นสมัยก่อนที่ต้องยกถาดเทน้ำทิ้งไม่มีค่ะนะคะ ตู้เย็นสมัยใหม่คือสวยงามอลังการแบบนี้เลยเพื่อนตัวนี้นะคะเรามีรับประกันให้จากทาง LG ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าส่งให้ฟรีจาก LG Thailand โดยตรงเลยนะคะ รับประกันสินค้าให้แล้วก็ส่งให้ทุกบ้านทั่วประเทศด้วย ใครสนใจรีบจิ้มตะกร้านะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีให้บ่อยๆนะนะคะ วันนี้แอปไปแล้วขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ